หนูดูนะตัวร้านน่ะมันคือตัวสีออกเป็นน้ำเงินถูกปะคือถ้าคนภายนอกมองมาดูร้านเนี้ยค่อนข้างมืด ค่อนข้างมืดและสีค่อนข้างแปลกตายิ่งถ้าเป็นต่างจังหวัดยิ่งดูแบบฉีกออกไปเลยแต่กลายว่าสีนี้กับเลขที่ตั้งอ่ะมันส่งเสริม มันทำให้มีคนเข้าออกตลอดเวลา แล้วตัวแบรนด์จริงๆถามว่าแบรนด์เนี้ยคนรู้จักไหมคนรู้จักนะ เพราะสีขาวเนี่ยเป็นสีชื่อเสียงลาภก้อนใหญ่แต่ในสีขาวเองนางใส่สีอื่นแทรกเข้าไปด้วยซึ่งเป็นสีความเครียดสีปัญหาสีที่ไม่ควรใช้ มันก็เลยแบรนด์นี้มันถึงดังแล้วดังไม่สุดยิ่งไอตัวโทนของพิซซ่าซึ่งเป็นผลรวมสีน้ำตาลน่ะคือสีของ ความเครียดความเสียหาย เพราะฉะนั้นอันนั้นคือเหมือนจ่ายค่าเช่าเขาฟรีๆอ่ะ ไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อะไรเลยกับตรงนั้น ในขณะที่ร้านเนี้ย เลขที่ตั้งอ่ะ กับสีมันส่งผลเรื่องกระแสเงินสดเพราะฉะนั้นมันโฟได้ กระแสเงินสดมันโฟตลอดเวลาแล้วประเด็นก็คือต้องถามว่าแล้วตัวเจ้าของร้านเองอ่ะ เขาเกิดวันอะไรตัวนี้จะเป็นตัวชี้อีกทีหนึ่ง แค่นั้นเองตัวร้านพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ซ้ายเยอะหรือขวาเยอะ
ซ้ายเยอะ
พอซ้ายเยอะปุ๊บนั่นหมายความว่าอะไรห้องร้านเนี้ยธาตุดินเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะโดยส่วนใหญ่แขกที่มาร้านเฉื่อย นั่งกันยาวๆนั่งกันนานๆไม่ถ้านั่งอ่ะจะนั่งยาวเลย
นั่งน้อย คนที่นั่งกินน้อยส่วนใหญ่ใช้กัน
แต่ว่าตัวสีมันดันเป็นสีของการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นคนที่นั่งจะรู้สึกอึดอัด มันไม่ได้ชิลโดย nature ของมันแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เองเนี่ยเคาน์เตอร์อยู่ในธาตุดิน แล้วพอเราเข้ามองเข้าไปในเคาน์เตอร์อีกทีไอ้ตรงเครื่องคิดเงินอ่ะจะดันมาอยู่ในธาตุดินมันคือดินซ้อนดิน เพราะฉะนั้นตัวที่ดึงลูกค้าคือตัวสี ไม่ใช่เคาน์เตอร์แต่เคาน์เตอร์ทำให้ลูกค้าเงียบหมายความว่าอะไรลูกค้ามาก็เลยอย่างที่บอกว่าลูกค้ามาก็จะมาเป็นขาจรซะมากกว่า
อืมใช่
แค่นั้นเอง ซึ่งถามว่า มันใช่ธุรกิจของเขาไหมจริงๆของเขาอ่ะถ้าคนได้ปฏิสัมพันธ์ในร้านน่าจะดีกว่า เพราะมันเป็นร้านเพื่อสุขภาพมันเหมือนเขามาสร้าง community ของเขากับคนอีกกลุ่มหนึ่งถูกไหมมันไม่ใช่แบบคนทั่วไปที่มากินอะไรแบบเนี้ยพอมันมาสร้าง community กับคนอีกกลุ่มหนึ่งปุ๊บกลายว่าร้านเนี้ยมันจะโตขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถามว่าร้านนี้เสียตรงไหนเสียตรงตำแหน่งของเคาน์เตอร์กับตำแหน่งของประตูแค่นั้นเอง แต่ถามว่าต้องถึงกับทุบประตูทำประตูใหม่ไหมไม่จำเป็น เพราะมันมีวิธีการอื่นอีกเยอะที่เราสามารถที่จะสร้างกระแสตรงนี้ได้ แล้วตัวที่ช่วยตัวหนึ่งอ่ะคือต้นไม้แต่ต้นไม้ถ้าเขา ใส่ต้นไม้ในร้านให้ได้เยอะกว่านี้จะยิ่งดีเพราะสีเขียวเป็นสีของกระแสเงินสดของร้านนี้ ในขณะที่สีน้ำเงินสีดำเป็นสีของความกระตือรือร้นสีของกระแสเงินสดเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ว่าลูกค้ามาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วไป ส่วนใหญ่ก็คือ take home จะไม่มี eat in นั่นแหละตรงนั้นแค่นั้นเอง แต่โดยรวมเสียไหมไม่เสียแล้วจริงๆไฟเห็นไหม เฮียเคยบอกตลอดเวลาว่าไฟอ่ะ สีถ้าเป็นร้านอาหารน่ะไฟควรสว่าง เพราะฉะนั้นเจตนาที่เขาทำไฟแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาต้องการให้คนนั่งนานๆ คือถ้าดูจาก format ร้านน่ะทุกอย่างเอื้อหมดเลยนะให้คนนั่งแล้วอยู่นานๆอยู่ชิวๆดนตรีฟังเรื่อยๆไฟออกส้ม เพราะฉะนั้นคนมาจะไม่ค่อยหิว คนมาอยากจะนั่งคุยอยากจะนั่งเมามากกว่าเพราะฉะนั้นควรเป็นอาหารที่แบบกินเล่นไม่ได้กินอิ่ม แล้วเป็นกินกินแล้วเมาส์มอยกับเพื่อนๆเนี่ย format ร้านเป็นแบบนี้ไม่ใช่ร้านที่มาแบบคนหิวมาแล้วกินกินแล้วไปไม่ใช่ ถ้าจะเอาเป็นแบบนั้นต้องเปลี่ยนไฟให้เป็นไฟขาว หรือไฟสว่างแค่นั้นเอง แค่เปลี่ยนหลอดไฟจบร้านนี้ไม่ยากแต่ร้านพิซซ่าเคลียร์ได้เคลียร์
เนี่ย
ฮะ
เครียดยังไง
<laughs> ก็คือถ้ายุบได้ยุบ
มันเพิ่งมีต้อง600,000เลย
ก็ใช่ไงเงินมันไปจมแล้ว6-7 แสนแล้ว เข้าใจปะหรือไม่ก็ต้องสร้างกระแสใหม่
เปลี่ยนสีเหรอ
สร้างกระแสใหม่ไม่ถึงกับเปลี่ยนสีสีขาวว่าดีแล้วแต่กระตุ้นด้วยตัว decorate ใช้เป็นแบบสีแดงสีเขียวซึ่งมันก็จะเป็นโซน healthy อยู่แล้วเอาต้นไม้เข้าไปเติมให้มันเยอะๆถ้าพูดง่ายๆทำตรงนี้ให้มันดูเป็น
เหมือนโซนเดียวกัน
park ไปเลยให้ดูเหมือนเป็นโซนเดียวกันดูเป็น park ไปเลยมีต้นไม้มีอะไรแล้วเน้นความร่มรื่น มันจะช่วยดึงกระแสคนเข้ามาให้
เพราะเวลาเดินไปสองฝั่งมันคนละ feel กันนะ
คนละ feel อันนั้นดูไปมันแห้งแล้งอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวที่ต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนป้าย คาซาลิงกาเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวหนังสือเปลี่ยนสีได้จะดีมาก แล้วถ้าจะเอาให้ฉีกอ่ะเป็นสีแดงแม่งเลย
อืม ต้องบอกมัน
ไม่เนี่ยนี่คือตัว format ที่บอก แค่นี้เอง เห็นไหมเนี่ย6 นาทีแล้วได้แล้วจบ เจ้าของร้านไม่ต้องมา พอละ
ปิดได้เลยอ่ะ
ปิดแล้ว